สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟหน้าคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ โดยที่ไม่ต้องถอดหน้ากากไฟหน้าออกมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ ไฟหน้าที่เป็นไฟต่ำจะชอบขาดหนึ่งข้างครับ พอเปิดไฟสูงก็จะติดสองข้างเหมือนเดิม สาเหตุที่ติดเฉพาะไฟสูงเป็นเพราะขดลวดที่อยู่ในตัวหลอด ขาดเฉพาะไฟต่ำนั่นเองครับ รถคันนี้หลอดไฟขาดข้างขวาก็จะเลี้ยวแฮนด์ไปทางด้านซ้าย ถ้ารถท่านผู้ชมหลอดไฟขาดข้างซ้ายก็เลี้ยวแฮนด์ไปทางด้านขวาครับ เพื่อจะได้มีพื้นที่ในการล้วงมือเข้าไปถอดตัวหลอดไฟนั่นเองครับ มุมนี้เป็นมุมมองจากทางด้านล่างนะครับ เมื่อเรามองขึ้นไปก็จะพบกับขั้วหลอดไฟที่มียางกันฝุ่นกันน้ำปิดอยู่ ให้ดึงยางกันฝุ่นออกก็จะพบกับขั้วหลอดไฟแบบนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมจับขั้วหลอดไฟซึ่งจะมีสปริงดันอยู่ ให้กดขั้วหลอดไฟเข้าไป และหมุนไปทางซ้าย หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกานั่นแหละครับ ขั้วหลอดไฟก็จะหลุดล็อก เราก็จะถอดขั้วหลอดไฟออกมาได้ครับ จากนั้นเราก็หยิบตัวหลอดไฟออกมาได้เลยครับ นี่ก็เป็นหลอดไฟคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ แหละครับ สังเกตว่าจะมีติ่งเล็กๆอยู่ที่ขั้วหลอด เวลาใส่ก็ให้หันติ่งเล็กๆตัวนี้ขึ้นด้านบนครับ ซึ่งภายในเบ้าหลอดไฟก็จะมีร่องรับติ่งตัวนี้อยู่เช่นกัน เพื่อเวลาใส่หลอดไฟเข้าไปแล้วหลอดไฟจะไม่หมุนไปมา และไส้หลอดไฟสูงต่ำจะอยู่บนล่างขนานกับพื้นครับ ตอนนี้ก็สวมหลอดไฟเข้าไปแล้วครับ เรามาดูขั้วหลอดไฟกันชัดๆครับว่าควรจะใส่แบบไหนให้เข้าง่ายและถูกวิธีครับ ตรงกลางจะมีตุ่มอยู่สองตุ่ม ที่หลอดไฟก็จะมีตุ่มอยู่สองตุ่มเช่นกันครับ คือสะพานไฟของไส้หลอดไฟสูงและต่ำนั่นเองครับ ซึ่งตุ่มที่ตัวหลอดไฟจะเรียงกันขนานกับพื้นที่เสียบอยู่โคมไฟอยู่ตอนนี้นะครับ เวลาเราสวมขั้วเข้าไปต้องไม่ให้ตุ่มที่ขั้วขนานกับพื้น เพราะเราต้องกดขั้วหลอดเข้าไปแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกา ให้ท่านผู้ชมยึดเอาตรงจุดนี้ครับ ที่มีบากอยู่ด้านใน และติ่งเหล็กตัวนี้ให้หันขึ้นด้านบนไว้ เวลากดขั้วเข้าไป พอหมุนตามเข็มนาฬิกาให้เข้าล็อก ตุ่มทั้งสองก็จะขนานกับพื้น ตรงกับตุ่มที่หลอดไฟพอดีครับ ก่อนสวมก็ดึงยางกันฝุ่นออกมาเยอะๆครับ จะได้จับง่าย เราอาจจะก้มลงไปมองที่เบ้าด้วยนะครับ จะได้มองเห็นว่าเราใส่ตรงไหม ดูที่เบ้าก็จะมีบากรับเช่นกันครับ ใส่เสร็จแล้วก็ดึงยางกันฝุ่นปิดไว้เหมือนเดิมครับ การเปลี่ยนหลอดไฟแบบนี้จะใช้เวลาไม่นานและไม่ได้ถอดหน้ากากหรือเยอะครับ งานพื้นที่แคบแบบนี้ต้องใจเย็นๆครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายท่าน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ